ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky ที่ที่คุณจะได้รู้จักกับเครื่องบินรบระดับตำนานจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก เครื่องบินที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว ความคล่องตัวและพลังแห่งยุคสงครามเย็นนั่นก็คือ Mikoyan-Gurevich MiG ยี่สิบเอ็ด MiG ยี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัส NATO ว่า Fishbed เป็นเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียงที่ถูกออกแบบโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ด้วยรูปลักษณ์อันเฉียบคมจมูกทรงกรวยและปีกสามเหลี่ยมแบบเดลต้า MiG ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องบินที่มองปุ๊บก็รู้ทันทีว่ามันเกิดมาเพื่อความเร็ว จุดเด่นของมันอยู่ที่การออกแบบให้เรียบง่าย เบาและเร็วที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นจะเอื้ออำนวย MiG ยี่สิบเอ็ด ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดศูนย์ หรือราวๆ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในช่วงเวลานั้น มันสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และบินได้สูงถึงกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมตร ถือเป็นเครื่องบินที่สามารถครองอากาศได้ทั้งในระยะไกลและใกล้ MiG ยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกของสหภาพโซเวียตที่มีความสามารถในการรบแบบ dogfight ได้ดีเยี่ยมซึ่งทำให้มันสามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างทรงประสิทธิภาพ และด้วยราคาที่ไม่สูงมากทำให้มีการผลิตมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลำทั่วโลก ประเทศต่างๆกว่า หกสิบ ประเทศได้นำ MiG ยี่สิบเอ็ด มาใช้งานรวมถึงจีน อินเดีย เวียดนาม อียิปต์ คิวบา และแม้แต่บางประเทศในยุโรปตะวันออก MiG ยี่สิบเอ็ด จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกผลิตมากที่สุดในโลก มาดูประวัติการใช้งานที่น่าทึ่งของมันกันบ้าง ในช่วงสงครามเวียดนาม MiG ยี่สิบเอ็ด ถูกใช้โดยเวียดนามเหนือในการปะทะกับเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกา แม้จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยน้อยกว่าคู่ต่อสู้ แต่ MiG ยี่สิบเอ็ด ก็สร้างความเสียหายให้กับฝั่งสหรัฐได้ไม่น้อย ด้วยขนาดที่เล็กความคล่องตัวสูงและกลยุทธ์การรบที่เฉียบขาด อินเดียเองก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานหลักของ MiG ยี่สิบเอ็ด โดยได้นำมาใช้ในสงครามกับปากีสถานหลายครั้ง MiG ยี่สิบเอ็ด ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งทั้งในภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน อินเดียยังคงใช้งาน MiG ยี่สิบเอ็ด อยู่บางส่วนจนถึงปัจจุบันแม้ว่าจะมีแผนปลดประจำการในอนาคตอันไกล ระบบอาวุธของ MiG ยี่สิบเอ็ด แม้จะดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่ แต่ก็ทรงพลังมันสามารถติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร และจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น อาร์ สาม และ อาร์ หกสิบ ซึ่งใช้ในภารกิจสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ MiG ยี่สิบเอ็ด ที่ทำให้มันยังคงมีชื่อเสียงคือ ความถึก เครื่องบินลำนี้สามารถขึ้นลงได้ในรันเวย์ที่ไม่สมบูรณ์หรือแม้กระทั่งบนพื้นดินธรรมดาในสนามรบ มันถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่าย ซ่อมบำรุงได้รวดเร็วและทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย แม้ MiG-21 จะเก่าแก่แล้วในสายตาของใครหลายๆ คนแต่มันยังคงถูกใช้งานในบางประเทศ เช่นเกาหลีเหนือซีเรียและซูดาน โดยบางประเทศยังมีการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ให้ทันสมัยขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้ในยุคปัจจุบัน หลายประเทศก็เลือกที่จะนำ MiG-21 ไปปรับปรุงใหม่หรือใช้ในการฝึกนักบินเพราะต้นทุนต่ำและยังคงให้ประสบการณ์การบินที่ท้าทายและเข้มข้น แต่ก็ต้องยอมรับว่า MiG-21 เริ่มล้าสมัยเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ๆที่มีระบบเรดาร์และอาวุธที่ล้ำสมัยกว่า อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นตำนานที่โลกการบินให้ความเคารพ นอกจากด้านการรบ MiG-21 ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมป๊อปและภาพยนตร์ของหลายประเทศ มันคือสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น ความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของยุคนั้น มีพิพิธภัณฑ์การบินหลายแห่งทั่วโลกที่จัดแสดง MiG-21 ให้ผู้คนได้เข้าชมเช่นพิพิธภัณฑ์ในโปแลนด์ฮังการีอินเดีย และแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายคนเดินทางไปเพื่อชมของจริงอย่างใกล้ชิด สรุปแล้ว MiG-21 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ แต่มันคือมรดกทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันคือผลผลิตจากยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงและความขัดแย้ง และยังคงเป็นบทเรียนสำคัญให้กับโลกการบินมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky ของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับเครื่องบินรบระดับตำนานจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วเราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมครับ